อีกแล้วนะเนี่ย
พี่โก้เป็นยังไงครั้งวันที่แล้วได้ใช่ไหม
3 ใบครับ <laughs> ลอตเตอรี่3
3 ใบ
ใบ นี่เลยครับ
เขาบอกว่ารถสร้างบุญจริงๆนะเนี่ย
ลอตเตอรี่ 3 ใบ วิ่ง
เหลือ61
ครับ1661เหมือนกับ
เอาไว้สร้างบุญจริงๆ
ใช่ครับมันเหมาะแล้วมันเหมาะสมแล้วมันเหมือนกับว่าผมพูดไม่ออกนะ คือได้คันนี้มาปุ๊บ เอ้ยมันทำให้เราได้ทำบุญตลอดได้ช่วยเหลือคนตลอดพี่ ถามว่าเหนื่อยไหมโอเคบางทีมันเหนื่อยบางทีข้าวก็ไม่ได้กินแต่มองหน้ากันกับทีมงานเฮ้ยเดี๋ยวค่อยกินเดี๋ยวค่อยกิน
เนี่ยนะคะสปอนเซอร์หลักนะคะขอบคุณสายบุญสุรินทร์ทีวี ที่เกื้อหนุนสนับสนุนการทำความดี
อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ครับ
วันนี้กำลังจะไปไหนนะ
กำลังจะไปโรงเรียนโรงพยาบาลปากช่องนานา
อืม
มีผู้ป่วย สูงอายุ หมอให้กลับมารักษาตัวอยู่ที่บ้านแล้วทีนี้ที่ปากช่องไม่มีญาติอยู่
อืม
ลูกสาวทำงานอยู่ที่สุรินทร์
อืม
อยู่บ้านแสลงพันธุ์อยู่บ้านบุรีเยิงตำบลแสลงพันธุ์โทรมาหาผมร้องไห้บอกว่าไม่มีเงินไปรับแม่
อืม อืม
ไม่มีเงินจ้างรถไปรับแม่เดี๋ยวเขาจะหยิบยืมกู้ยืมเข้ามาเดี๋ยวมีเงินค่อยไปทำงานใช้หนี้เขา
อืม
ผมก็เลยว่าไม่ต้องเดี๋ยวให้สมาคมช่วยแต่สมา
วันนี้บุญสำเร็จนะ FC แฟนคลับสายบุญสุรินทร์ทีวีนะวันนี้สนับสนุน ค่าน้ำมันรถ 2,000 บาท แล้วก็เบี้ยเลี้ยง ค่าอยู่ค่ากินในระหว่างการเดินทางนะ 1,000 บาทรวมเป็นเงิน ให้โก้ไป 3,000 บาทครับบุญสำเร็จครับก็อนุโมทนาสาธุให้กับหุ้นส่วนแล้วก็ญาติธรรม FC สายบุญสุรินทร์ทีวีทุกท่านทุกคนได้ผลบุญกุศลนี้อนุโมทนาสาธุครับ
สาธุครับ
สนับสนุนการทำดี
โอเคสนับสนุนการเดินทาง
ครับ
โดย
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวผ้าห่อศพเดี๋ยว
สายบุญสุรินทร์ทีวี
ลงศพบริจาคเติมเต็มให้เรื่อยๆตอนนี้เหลืออยู่64ใบใช่ไหมเพราะว่าใช้ไปแล้ว2ใบ
ครับ ครับ
เดี๋ยวเติมให้เรื่อยๆ
ตั้ง ก็ค่ะตั้งแต่ได้รถคันนี้มา
นะ ไม่หยุดสร้างบุญตลอด
ไม่หยุดเลยพี่เห็นแบบไปทุกวันทุกวันตอนนี้ได้กี่เคสละ
23 เคสแล้วครับใช่ครับ
23 เคส
23เคส
กลับมาถึงสุรินทร์ก็ได้วิ่งเลยวันนั้นเป็นวันเขาก็โทรขอความช่วยเหลือมาเลย
โอ้
ยังไม่ถึงเดือน
ได้ทำทันทีทำความดีทันที
ทำทันทีทำโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน
23เคสโทรมาตอนไหน
ณวันนี้ 23เคส
23 เคสแล้ว
ใช่ครับยังไม่ถึงเดือนเลย
23 เคสแล้ว
วันหนึ่งวิ่งเคส2เคส3เคสก็มี
<laughs> ตั้งแต่ได้รถคันนี้มาก็รู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกเหมือนกับว่า เราทำงานไม่ คือเขาเรียกว่าอะไรนะไม่โดดเดี่ยวนะครับมี สายบุญสุรินทร์ทีวีคอย support มีสุรินทร์นิวคอย support มีพี่โจ้คอยช่วยเหลือดูแล ผมก็เลยคิดว่าถ้าเราทำดีเงี้ยก็ต้องมีผู้ใหญ่ใจดีเห็นหรือผู้ใจบุญเห็น อยากจะช่วยเราเพราะเราอ่ะหนึ่งเดิมเลยคือ ทุนเรามีน้อยเราก็ใช้แรงเป็นหลัก ถ้าเราได้ผู้มีใจบุญหลายๆท่านที่เป็นแฟนเพจ สุรินทร์ทีวีเป็นแฟนเพจของสมาคมสุรินทร์นิวมาช่วยกันเนี่ย ผมคิดว่า
การขับเคลื่อน
คนที่ตกทุกข์ได้ยากที่ผู้ด้อยโอกาสอะไรพวกนี้ที่ ความช่วยเหลือเข้าไม่ถึงจะต้อง ไปกู้หนี้ยืมสินอย่างเคสตัวอย่างที่ยกมาเพื่อไปจ้างรถ ไปรับญาติไปรับพ่อรับแม่จากต่างจังหวัดกลับมาบ้านอย่างเงี้ยซึ่งมันก็เป็นภาระของเขาเป็นหนี้สินเป็นอะไรด้วยยุคเศรษฐกิจอย่างนี้ด้วยครับ
อืม
โควิด ทุกอย่างมัน กระทบกระเทือนถึงกันหมด มันไม่มีใครแบบมีเงินทันทีหรอกครับผมว่านะ
ไม่ อ่า
เพราะว่าบางทีโรงพยาบาลใช่
ความเดือดร้อนมันทันทีอ่ะแต่
บางทีโรงพยาบาลโทรมาญาติคนนี้ใช่ไหมคะคนไข้นี้อยู่นี่อย่างเงี้ยคือเขาจะไปหาเงินที่ไหนบางทีก็ลำบากเนี่ยอย่างเคสที่กำลังจะไปโคราชนี้ต้องกู้ยืมสินมาผมว่าไม่ต้องเดี๋ยวสมาคมสุรินทร์นิวช่วยผมก็เลยมาปรึกษาพี่โจให้พี่โจช่วย
อืม อืม
ขอบคุณมากครับ
ครับผม ได้หยุดพักบ้างไหมโก้
ก็พักบ้างครับก็มีทีมงานสลับหมุนเวียนกันมาช่วยอยู่คือหลักๆหลักๆเลยตัวขับแล้วก็ตัวดูแลคนป่วยดูแลคนไข้ด้านหลังหรือช่วยยกของเก็บของช่วยดูแลคนไข้อะไรพวกเนี้ย
อืม
ก็จะมีทีมอาสาสมัครของเราผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันมาเรื่อยๆ เพราะว่าเราไม่ได้
อืม
จ้างใครมาทำงานเป็นเงินเดือนเพราะเราไม่มีเงินเดือนให้ทุกคนเป็นอาสาสมัครมาด้วยจิตอาสาใครว่างก็มาช่วย เราก็จะไลน์ในกลุ่มใครว่างมาช่วยพี่หน่อยเคสนี้เคสนี้เราก็จะไปนัดเจอกันโรงพยาบาลเงี้ย
อืม ว่างๆว่างๆก็มาเอากาแฟบุญที่ร้านไปกินด้วยนะ
ครับผม
สนับสนุนจิตอาสาเหมือนกัน
ขอบคุณครับ
ครับ
ผมว่า วันนี้ไปมา3เคสแล้วครับไปบุรีรัมย์มา
อ่า
คุณแม่อายุ85ปีไปเสียชีวิตอยู่บุรีรัมย์ อยู่บ้านพี่สาวพี่สาวก็ไม่มีเงินจัดงานศพ
อืม
ทางน้องชายแล้วก็ญาติที่บ้านตะโก บ้านตะโกตำบล ตะแสงอำเภอเมืองก็เลยติดต่อผมมาบอกว่า ขอความช่วยเหลือให้ไปรับศพแม่กลับมาทำบุญที่บ้านเขาไม่มีเงินจ้างรถผมก็เลยว่าไม่เป็นไรสมาคมสุรินทร์นิวช่วยอยู่ช่วยส่งฟรีอยู่แล้ว
อืม
ก็ไปรับที่บ้านแล้วก็ได้รับถุงซิปที่บริจาคมาก็เอาไปช่วย
อ่า
เขาเอาไปห่อศพแม่เขาแล้วก็โลงที่ได้รับบริจาคมาก็เอาไปช่วยทำบุญช่วยบรรจุร่างไว้ฌาปนกิจนะครับ
อืม
ทั้งโลงทั้ง เป้าศพแล้วก็รถบริการฟรีช่วยเหลือฟรี บ้านตะโกตำบลตะแสง
ให้หลวงปู่ทวดนะ เป็น ให้แคล้วคลาดปลอดภัยเดินทางไปไหนไปช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ ไปช่วย คนที่ตกทุกข์ได้ยาก ให้หมดเคราะห์ให้หมดโศกให้หมดโรคหมดภัยแล้วก็ป้องกันพยานอันตรายทั้งปวงทั้ง108เป็นหลวงปู่ทวดนะด้านหลังก็จะเป็นพญาพิชัยดาบหักสร้างจากเหล็กน้ำพีนะจากอุตรดิตถ์นะมอบให้ น้องโก้
สาธุ
เอาไว้เป็น วัตถุมงคลประจำรถสร้างบุญเนาะของสมาคม
อืม
VR กู้ชีพสมาคม สุรินทร์นิวนะแผนกบรรเทาสาธารณภัยนะโอเคครับ
อืม
ขอบคุณครับสาธุครับ
สาธุครับ
แบ่งปันแบ่งปัน
เอาไปไว้ให้น้องๆกินเวลามา standby
ไว้ให้น้องๆกิน
อ่าผงซักฟอก
ไข่เอา
จำเป็นต้องใช้ไข่
ไข่แผงหนึ่งเอาไปไว้ในรถเนาะเอาไว้
ขนมอีกนะคะ
สำหรับการ standby
ครับ
ไว้ไปช่วยคน
ครับ
ก็ต้องท้องก็ต้องอิ่มนะก่อนจะไปช่วยคนอื่นนะ
เพราะ
เดี๋ยวไม่มีแรงช่วยคน
นะ เดี๋ยวไม่มีแรงช่วยคนขนมอีกด้วยใช่ไหมตุ๊กกี้
ใช่ค่ะขนมอีก
อัน
อันนี้ผมไปวาง
ผู้ใหญ่ใจดี
สายบุญสุรินทร์ทีวีผู้ใหญ่ใจดี
สายบุญสุรินทร์
สนับสนุนการทำความดี
สนับสนุนทำความดีโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน อันนี้ก็เอามาตั้งแต่โคราชได้นี่ของ
อะไรนะคะ
ของดีเมืองศรีเกตหอมกระเทียมพอดีน้องผ่านมาก็จะชอบเอามาฝากน้องอยู่ศรีเกต
อ๋อ
นี่ครับ
โอเคเอาของดีศรีสะเกษ
ของดีศรีสะเกษ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัย เดี๋ยวไปใส่ฟิล์มข้างหน้าหน่อยนะ
ครับ
เดี๋ยวมาเบิกเงินกับพี่ ฟิล์มแตกเป็น2อันไอ้คือ น่าจะมีเลข2นะเนี่ย
ทางนี้นะพี่
อ๋อ2ด้วยอ๋อ2กับ1
อ๋อ
เอา
สองกับหนึ่ง
ไปเปลี่ยนให้เรียบร้อยให้สวยงาม
ครับ จะได้เดินทาง
ให้พร้อมใช้ครับผม
ขอบคุณมากครับ
ครับ
ครับ
โอนให้แล้วในบัญชีตรวจสอบดู
น้องต้องไปช่วยคน
บ๊ายบาย
โอเคครับ เดินทางปลอดภัยทุกเส้นทางนะครับ
ครับ
รถสร้างบุญนะคะ นอกจากช่วยคนเจ็บคนป่วยแล้วยัง ช่วยให้เราได้โชคด้วยเห็นไหมคะ30งวดที่แล้วตรงๆเต็มๆสาธุข้าวสารปันสุข น้ำก็เอาไปได้นะน้ำก็หยิบได้นะคะ เอาแค่ข้าวสาร